ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมรอบคันของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ มุมภาพอาจจะประหลาดด้วยข้อจำกัดของพื้นที่นะครับ แล้วก็ฝนตกด้วยนะฮะ แล้วก็ไมค์ไม่ได้ต่อนะ ใช้เป็น GoPro คุณภาพไฟล์อาจจะไม่ดี แต่อยากให้ชมคันจริงกันนะครับ เทียบกับ XADV แล้วอะไรที่รู้สึกว่าชอบกว่า ช่วงล่างมีความเนียนมากกว่านะครับ เรื่องของการตัดอากาศทำได้ดีกว่า XADV ในความเนียนของคันเร่งในการ cornering ต่างๆเนี้ยผมว่ามันมีความ smooth กว่า XADV ช่วงล่างก็จะมีความแข็งนะครับ คันเร่งมีความกระตกกระตากมากกว่าก็ตามสไตล์รถที่เป็นสกูตเตอร์ adventure นะกระทงกระแทกอะไรเงี้ย คันนี้ก็จะเนียนกว่าเยอะพาไปชมรอบคันกันนะครับ แบบไวๆที่อิตาลีกลางสายฝนแบบนี้ถ้าพร้อมแล้ว ไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปชมกันครับ นี่คือ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ฝ้าอาจจะขึ้นเนาะเพราะฝนตก ต้องขออภัยคุณผู้ชมแล้ว GoPro เนี่ยมันแบบกัน weather ไม่ค่อยดีกันร้อนกันหนาวมากๆไม่ค่อยดี แบตไหลนะฮะแบตไหลพอสมควรเลย Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามีแผนอยู่นะ ที่อาจจะนำเข้าไปจำหน่ายในประเทศไทยก็รอชมกันแล้วกันเขาอยู่ระหว่างกำลังพิจารณาบอกกันแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี สอง สูบเรียงนะครับ Firing Order เนี่ยก็จุดระเบิดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาทำให้มันแบบส่งกำลังได้เนียนมากๆนะครับ นี่ล้อหน้าล้อหลังต่างๆของเขาเป็นแบบนี้คาลิเปอร์ Nissin นะครับ สองลูกสูบดิสเบรก เอ บี เอส Dual Channel ยางติดมาคันนี้เป็น Bridgestone โอ้ชอบมากเลยอะสวยนะครับโช้คหัวกลับนะครับ กระบอกสีทองดีไซน์ของรถเนี่ยคือเท่มากๆ ชิลให้มาสูงเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ดักอากาศเข้าไป เช่นเดียวกับชิ้นด้านข้างตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามีเรื่องของลมนะครับที่จะผ่านเข้าไปแล้วออกมา พวกนี้น่าจะช่วยเรื่องของความนิ่งเวลาที่แบบขับขี่มีความเร็วประมาณหนึ่งเนี่ยจุดนี้นะครับ เรื่องของ Weather Protect ต่างๆเนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่า XADV อยู่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Key นะ หน้าจอนะครับเป็น ที เอฟ ที กุญแจอยู่กับพี่จอนนะเฮ้ยครับ กุญแจของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ครับ นี่มันกุญแจ Forza สามห้าศูนย์มาเนี่ยดูดิ โอ้โห นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Smart Key นะครับ กด push ตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอเขาก็จะขึ้นมา ที เอฟ ที ห้า นิ้วนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่ใช้ในหลาย ๆ รุ่นแหละ ดูเรื่องของโหมดการขับขี่กันนะครับ Standard Rain User Sport นะครับ มีโหมดอยู่ประมาณนี้จะเห็นว่าพอเราเปลี่ยนโหมดเนี่ย preset เรื่องของพละกำลัง Engine Brake Control นะครับ เรื่องของเกียร์ เรื่องของ Traction Control เนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ แต่ละโหมดก็จะมีความแตกต่างนะครับ User ก็เซตได้เลย เรื่องของเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยต้องเรียนกับคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเอ่อการ logic การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็จะแปรผันตามโหมดที่เราใช้ด้วยนะครับ อย่างเช่นโหมด Rain ก็จะยันยานหน่อยอะไรเงี้ยโหมดสปอร์ตการเปลี่ยนเกียร์ ดี ซี ที ก็จะมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ อยู่ที่รูปแบบการใช้งานนะแล้วก็ความคุ้นเคยคุ้นเซ็ตเป็น user ไว้ก็ได้นะปึ๊บเปิดเบาะให้ดูหน่อยเก็บของ ยี่สิบสอง ลิตรนะครับ ก็เล็กๆเนาะไม่ได้ต่างกับ XADV เท่าไหร่ หมวกกันน็อกได้ประมาณนึงนะครับเก็บของเก็บของได้แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยผมว่าคงต้องติด rack ท้ายนะครับนี่ใส่ของใหญ่ๆแบบนี้ดีกว่าเนาะช่องเก็บของในนี้ไว้เก็บของที่แบบหยิบง่ายๆไวๆนะครับของที่แบบใช้ในเวลาออกทริปเนี่ยโหจะดีมากนะครับ อ่า นี่นะครับจุดเติมน้ำมันอยู่บริเวณนี้นะโอเคบริเวณนี้นะครับมีโหมดต่างๆนะครับประกับเนี่ยคล้ายกับในแบบ Africa Twin โอ้ฝนตกนี่เกียร์ ดี ซี ที นะครับควบคุม ในเรื่องของเกียร์ D นะครับแล้วก็ auto manual ได้เราสามารถ shift แบบ paddle shift ได้นี่บวกอยู่นี่ ลบอยู่นี่นะครับใช้งานสะดวกโช้คหน้านะครับ Showa Separate Function Fork Big Piston โหมดการขับขี่ก็ Rain Standard Sport นะครับอาจจะไม่ได้มีกาวง gravel อะไรเพราะว่าไม่ได้แบบรถสายลุย ผมชอบที่ fairing มันดูใหญ่แล้วก็น่าจะดูแบบ ตัดอากาศตัดลมได้ดีมากๆนะครับในสภาวะอากาศที่แบบอากาศเย็นสำหรับสายออกทริปอะไรเงี้ยตำแหน่งวางเท้าก็วางข้างๆได้วางยื่นไปข้างหน้าได้นะครับ พูดไปควันออกปากไปนะตอนนี้ดูแค่ด้านท้ายแบบนี้อาจจะคิดว่าเป็น XADV นะครับเขาใช้ชุดเรื่องของ swing arm โซ่สเตอร์ต่างๆเหมือนกันสวยไหมเหรอแล้วแต่คนชอบแต่ว่าอยากได้ไหมก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าอยากได้ สวยมากๆนะครับรถมันเท่เหมือนยานอวกาศเลย นี่ท่อไอเสียคันนี้ครับได้มาเป็น เอส ซี Project แต่ยังมี Silencer อยู่ดิสเบรกด้านหลังนะครับคาลิเปอร์เป็น Nissin ลูกสูบเดี่ยวนะครับเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี สองสูบเรียง Single Overhead Camshaft ครับ ห้าสิบแปดจุดห้า พี เอส นะครับที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที หกสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้า สาม เลเวลของ Honda Selectable Torque Control ด้วย มีช่องเก็บของบริเวณนี้ นะครับในเรื่องของเฟรมของเขาเนี่ยเป็น tubular นะครับ steel frame แล้วก็ swing arm อลูมิเนียมโช้คหน้าเนี่ยก็เป็นหัวกลับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนาะก็ Honda ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับด้านหลังเป็น Pro Link ล้อก็ล้อสิบห้ากับล้อสิบเจ็ดมีเรื่องของ ยู เอส บี ซี Charger นะครับมีเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะที่ อยู่ ยี่สิบสอง ลิตรตรงนี้ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ชมตามนี้ว่า feeling เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับก็คล้ายๆกับตัว XADV นั่นแหละในเรื่องของความออกตัวได้ดีนะครับเครื่องยนต์สองสูบสองเจ็ดศูนย์ของ Honda เนี่ยถูกปรับมาให้มันแบบใช้งานได้คล่องตัวนะครับมีความ smooth มีพละกำลังที่ดีในทุกย่านรอบอยู่แล้ว อันนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบหรือเปล่ากระจกแบบนี้ สามห้าศูนย์กระจกยังสวยกว่านี้ใช่ไหม แต่ว่าทรงมันเท่มากๆจริงๆนะครับ พละกำลังเนี่ยเนียนๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเทียบกับ XADV แล้วเอาแบบเดิมๆหลายคนอาจจะชอบตัวนี้มากกว่านะแต่ก็เดี๋ยวไว้ไปลองเต็มๆกันอีกทีหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสเปิดตัวที่ประเทศไทยนะไว้ลองกันเต็มๆอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ลองมาคร่าวๆไวๆอ่ะเฮ้ยผมว่าใช้ได้ผมว่ามีความเนียนนะครับแล้วก็คันลงคันเร่งอะไร มีความ smooth มากกว่าที่สำคัญเลยคือ fairing ใหญ่ๆแบบเนี้ยบรรยากาศวันนี้หนาวๆฝนตกด้วยเนี่ยมันกันลมได้ดีมากๆช่วยเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ชิวหน้าให้มาเนี่ย ติดมาแบบใหญ่ๆเลยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าสภาพอากาศอาจไม่เอื้ออำนวยแล้วก็มีฝนมีอะไรไฟล์อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับพาชมกันแบบไวๆรอบคันนะครับเข้าไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาฝากกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งวันนี้อากาศหนาวมากนะครับต้องขอตัวไปก่อนพาชมกันแบบสั้นๆนะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนบอกกันมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ